ออกจากบ้านเพิ่งเป่าเลยไม่ลองแล้ว เฮ้ยรอมาเถอะ ไปไหนเนี่ย
ไหนแล้ว ออกจากบ้านเขาไปไหนเหรอ
มาไหมมาไหมมาเลยรอ
ไม่เป็นไร
เออกูเป่าแล้ว
เขาจะ happy birthday เจ้าของวันเกิดมาทุกคนเลย
เจ้าของ
เจ๊แอลเจ๊ติ๊ก
ไม่มีใครมา
เจ๊แอลอ่ะ
เจ๊แอลเจ๊ติ๊กแล้วก็เจ๊อุ๊ไม่มาเลยสักคนหนึ่ง
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเค้กแบบบลูทูธ
สามคนสามคน
กล้องเลยกล้องเลยแล้ว
ไหนที่เห็นเปล่าขี้เมาอ่ะ
ไอ้เมาละ
เอาแล้วเจ้าของวันเกิดไปอยู่ไหนนี่
เอาบนรถบ้านเมาอ่ะ
บลูทูธบลูทูธ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อูอูอูเนี่ยพี่ทนนะ
พี่แอลอ่ะพี่แอล
กลับกล้องเลยกลับกล้อง
L ไม่มาครับ L ไม่มาครับ มาแต่ XL กับ 3XL
อ้าว
มึงยังอยู่บ้าน มึงไม่ต้องออกมาแล้ว ยังไม่ได้ร้องกันแป๊บนึง
Happy birthday to you
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่แอลค่ะพี่แอล
เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอ
เอาเรียงเอาเรียงกันเลยไหม
โอ้ยบอกพี่โอ้ทำไมหน้าสดจังอะ
นาซีด
เดี๋ยวรอ
อ้าว
บลูทูธหมดเลยวันเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป่าเค้กบลูทูธนะเป่าเค้กบลูทูธ
อ๋อ
กลับกล้องเลย
เอาเร็ว
ไอ้กลับกล้องเลย
สัญญาณขาด
ไอ้กลับกล้องเลยกลับกล้อง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เฮ้ยจัดสายกูไหมเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เจริญพรญาติโยมขอให้มีความเจริญจัตโรวัฒติอายุโดสุขังพลังเจริญพรญาติโยม
อ่ะจบกิน
โทรศัพท์เป็นไงวะ
เหมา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  ร้อน
บอกพี่โอ้ด้วยนะ
แก้วเสื้อใครวางนี่มัด
พอละแสน
มีชื่ออยู่นะ
ทันแล้ว อยู่แม่ไอ้อยู่ลูกไหม